ม้าม่วงค่ะ
เออ
คือมาดูแท้
รอบนั้นไปเอาป่า
ปลาโด
รอบนี้เขามาเอาปูพี่
มาเอาปูหาปูหาป่า
เฮ้ยปะตีน
ใช่ปลาตีน
ปะตีน
ว้ายปลาตีน สูเกิดมากูเพิ่งเคยเห็นปลาตีน เธอปลาตีนตลกมากอีหลีปลาตีนน่ะโตเป็นๆเคยถือจะตีนเขา
อีหลีป่ะนี่พี่ ปกติเห็นแต่ อุ้ยพ่อลุง
อุ้ยคุณลุงมาต่อสู้หนูอ้าวอุ้ยดูมันแห้งแบบลาย
แม่นบ่
ตัวไม่ใหญ่ ตัวผู้อีกตัวหนึ่ง
ห้ามมีเหรอครับ
ว้ายยังอยู่เป็นครอบครัวเหรอคะ family หรือว่านางกำลังกันผู้เล่น
เดี๋ยวแฟนเขากำลังออกมา
เนี่ย
อ๋อนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ใหญ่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 
โธ
ใหญ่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 
กล้ามใหญ่มาก
โอ้ยเริ่มเลย
ซ้ำข้าโอ้ยพี่มุกไม่ได้ว่าเล่นนี่เนี่ย
โคตรใหญ่
ไหนคะคุณลุงให้หนูทำอะไรคะ
นี่ขุดรูนี่ได้เลย
อันนี้คือ
ไหนคะไหนคะไหน
ชอบอ่ะ อุ้ยนี่อันนี้คือ จับเสียมเป็นนะ ขันคนจับเสียมมาเป็นนี่กลมาได้นะ
หนูเห็นคูบเป็นสิปุ๊บปุ๊บหนูก็เห็นสิเลยคูบแย่
คุย
นี่
คุยแก
ทำอาหารอะไรดูเหมือนทำไม่เป็นเลย
บ่ได้เห็นไหนมึงแดกอุ้ย
ถ้าเป็นผมตอบผมก็จะตอบเชิงแบบวิชาการนิดนึง
เดี๋ยวว่ายังไงอ่ะ
ผมบอกว่าประเทศไหนผมกินนี่
นั่น เห็นปะหลักก็คือกัน
เห็นป่ะอยู่ที่ภูมิใช่ครับอยู่ที่ภูมิ
เออมันอยู่ที่ภู มิ
แบบสุภาพสุภาพเออเลย
แลนเนตแลนเนอร์เดี๋ยวกูจะผสมให้พ่อมึงกินด้วย ว่าเลยหยอก
หยอกนะ
<laughs>